สวัสดีค่ะ พบกับเหมียวที่ช่องเหมียวอีซูซุบุรีรัมย์นะคะ วันนี้นะคะจะมารีวิวให้ชมรถสามคันนะเตรียมปล่อยพรุ่งนี้นะคะ เดี๋ยวไปชมกันค่ะว่ามีรุ่นไหนกันบ้างไปเลยค่ะ ก็เริ่มกันที่คันนี้นะคะ เป็น X Series สี่ ประตูยกสูงนะคะ เกียร์ธรรมดาสีขาวมุก คันนี้รวมสีอยู่ที่ เก้าแสนสามหมื่นเก้าพัน บาทนะคะ เก้าแสนสามหมื่นเก้าพัน บาทนะคะ เป็นรถของ เอฟ ซี ที่อยู่อำเภอแคนดงนั่นเองนะคะ เดี๋ยวให้ชมรอบตัวรถสักหน่อยนะคะ รุ่นนี้จะมีเกียร์ธรรมดาแล้วก็เกียร์ออโต้ให้เลือกนะคะ จะมีเพียงสีดำแล้วก็สีขาวมุกเท่านั้นนะคะ มีสองสีนะคะ เพราะว่าเป็นรุ่นพิเศษรุ่นแต่งพิเศษนั่นเองนะคะ เขาจะมีกระบะกับโลบาติดมาให้จากโรงงานนะคะ มาพร้อมกับหน้าจอขนาด เจ็ด นิ้ว แล้วก็กล้องมองหลังให้นะคะ ความสวยงามไม่ต้องพูดถึงนะคะ ชุดนี้คันนี้เขาจะมาพร้อมชุดสเกิร์ตรอบคันนะคะ เป็นชุดแต่งของ X Series โดยเฉพาะ แล้วก็จะมีในส่วนของสติกเกอร์ X Series นะคะ จะเป็นโทนดำแดงนะคะ แล้วก็สติกเกอร์คาดตรงนี้นะคะ ทั้งด้านหน้าแล้วก็ด้านหลังเลยนะคะ ค่ะ ล้อแม็กขอบ สิบแปด นะคะ จะเป็นสีดำนะคะ ในส่วนของบันไดข้างเป็นแบบ built-in มาให้นะคะ คันนี้ตกแต่งพร้อมส่งมอบทุกอย่างแล้วนะคะ พรุ่งนี้เช้านะคะ ลูกค้ารับ สัญลักษณ์ X นะคะ ด้านหน้านะคะ ไฟหน้าแบบ แอล อี ดี นะคะ จุดเด่นหลักของเขาก็จะเป็นในส่วนของตัวอักษร Isuzu สีแดงแบบนี้เลยนะคะ นี่สวยงามมากนะคะ เดี๋ยวไปดูกันอีกสองคันนะคะ สองคันนี้นะคะ เป็นรุ่น S นะคะ หนึ่งจุดเก้า เอส ตัวเริ่มต้นนั่นเองนะคะ มีทั้งแคปแล้วก็สี่ประตูนะคะ แต่งโปรแม็กไว้นะคะ เดี๋ยวพามาดูคันหน้าก่อนเนาะ คันหน้าเนี่ยจะเป็นสี่ประตูตัวเตี้ยนะคะ ตัว S ล้อแม็กขอบ สิบแปด สีนี่คือแล้วแต่ลูกค้าเลือกนะคะ ตรงฝาปิดตรงนี้นะคะ นะคะ ในส่วนของกระจังหน้านะคะ จะเป็นสีเทาดำนะคะ สีเทาดำ รุ่นนี้จะยังไม่มีไฟตัดหมอกมาให้นะคะ แต่ว่าจะมีเบ้าสำหรับรองรับไฟตัดหมอกนะคะ ถ้าลูกค้าต้องการติดตั้งเพิ่มก็สามารถทำได้นะคะ เป็นตัวเริ่มต้นที่ค่อนข้างขายดีทีเดียว เพราะว่าหนึ่งเป็นรถรุ่นราคาประหยัดนะคะ ลูกค้านิยมซื้อแล้วก็ไปตกแต่งนะคะ เดิมๆของเขาล้อเดิมๆของเขาที่ติดมากับรถนะคะ จะเป็นล้อกระทะขอบ สิบห้า นั่นเองนะคะ โดยส่วนใหญ่ในการเปลี่ยนล้อแม็กก็จะเป็นขอบ สิบแปด นะคะ จะทำให้ดูหล่อแล้วก็ลงตัวมากนะคะ นี่ค่ะ ตรงมือจับ อ่ามือจับประตู อันนี้ใส่ฝาครอบแบบโครเมียมให้ ฟิล์มกรองแสง คิ้วกันสาด แล้วก็ในส่วนของกระบะไลเนอร์ พวกนี้จะเป็นอุปกรณ์ตกแต่งนะคะ เราจะมีแถมให้กับลูกค้านะคะ จะมาพร้อมกับส่วนลดให้อุปกรณ์ตกแต่งให้นะคะ ลูกค้าไม่ต้องซื้อเพิ่มนะคะ อีกคันหนึ่งนะคะ จะเป็น cab นะคะ ตัวเดียวกันกับเมื่อสักครู่นี้ แต่ว่าจะเป็น cab หนึ่งจุดเก้า เอส รุ่นเดียวกันหน้าเขาก็จะเหมือนกันเลยนะคะ รุ่นนี้ก็แต่งล้อแม็กไว้เช่นเดียวกันนะคะ คันสี่ประตูเมื่อสักครู่จะเป็น เอฟ ซี จากอำเภอเมืองนะคะ เนี่ยค่ะ หล่อมากเลย อันนี้ก็ตกแต่งพร้อมนะคะ ใส่กระบะลันเนอร์ติดฟิล์มให้เรียบร้อย โดยปกติถ้ารุ่นนี้เขาจะไม่มีกันชนท้ายติดมาให้นะคะ เดี๋ยวให้ดูทางด้านท้าย ก็จะเหมือนกันกับคันข้างหน้าเลยนะคะ นะคะ มิติกระบะก็ รอบคันอีกนิดนึงนะคะ หล่อๆกันเลยค่ะ ลูกค้ารับพรุ่งนี้เช้านะคะ ทั้ง สาม คันนะคะ ทั้ง Cab หนึ่งจุดเก้า เอส Cab โฟร์ หนึ่งจุดเก้า เอส นะคะ แล้วก็ X Series สีขาวมุก คันแรกเมื่อสักครู่นะคะ ที่รีวิวกันนะคะ โอเค เป็นยังไงกันบ้างคะ พาไปชมความสวยความหล่อของเอ่อ X Series สี่ ประตูยกสูงสีขาวมุกนะคะ แล้วก็จะมีอีก สอง คันที่เปลี่ยนล้อแม็ก จะเป็น Cab หนึ่งจุดเก้า เอส แล้วก็ Cab โฟร์ หนึ่งจุดเก้า เอส นะคะ อ่า ด้านหลังก็ เป็นรุ่นขายดีอีกเช่นเดียวกันนะคะ ถ้าท่านไหนที่ได้ติดตามมาบ้างแล้ว จะสังเกตเห็นว่า เอ๊ะ ทำไมรุ่นนี้ได้รีวิวบ่อยจังเลย รีวิวส่งมอบบ่อยจังนะคะ รุ่นนี้ปล่อยของบ่อยค่ะ รุ่น S เป็นรุ่นที่ขายดีที่เคยแนะนำกัน มันเป็นรุ่นตัวเริ่มต้นราคาประหยัดนะคะ สำหรับท่านไหนที่สนใจนะคะ อยากสอบถามแคมเปญนะคะ โทรมาสอบถามเหมียวได้นะคะ ที่เบอร์โทร ศูนย์ แปด เก้า สอง ศูนย์ สี่ หก ศูนย์ เจ็ด เก้า นะคะ สาขาของเราอยู่ข้างๆกับโรบินสันบุรีรัมย์นะคะ อยู่เส้นถนนบุรีรัมย์นางรองนั่นเองนะคะ ถ้าเกิดว่าอยากเข้ามาชมรถตัวจริงนะคะ แต่ว่ามาไม่ถูกยังไงก็โทรมาสอบถามกันก่อนนะคะ ตอนนี้แคมเปญของเราก็มีทั้งแบบออกรถใช้เงินน้อยนะคะ สามารถใช้เงินน้อยในการออกรถได้นะคะ หรือจะเป็นในส่วนของแคมเปญนะคะ เราก็จะมีแคมเปญดอกเบี้ยพิเศษรองรับนะคะ ลูกค้าข้าราชการนะคะ รัฐวิสาหกิจลูกค้าพนักงานบริษัทรับเงินเดือนผ่านบัญชีนะคะ หรือลูกค้าเก่าที่มีรถ อีซูซุ อยู่แล้วก็รับส่วนลดเพิ่มนะคะ ของเรามีแคมเปญรองรับ หรือจะเป็นในส่วนของขับฟรี เก้าสิบ วันเราก็มีนะคะ สนใจแบบไหนนะคะ สามารถสอบถามกันเข้ามาได้เลยค่ะสำหรับวันนี้ขอจบการรีวิวเพียงเท่านี้ก่อนเหลือเอกสารอยู่หนึ่งคันนะคะ ต้องรีบไปเตรียมทำให้เสร็จเรียบร้อยก่อนส่งมอบในวันพรุ่งนี้ แต่รถของเราพร้อมมากเลยนะคะนะคะ สำหรับวันนี้ต้องขอลาไปก่อนนะคะ ขอบคุณและสวัสดีค่ะ